แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจ่ายจริงโอนจริงในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ โอนตรงเข้าบัญชีให้ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับพี่น้องประชาชนรัฐบาลจัดให้ สี่ กลุ่มเปราะบาง นอกจากนี้นะคะ กลุ่มนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ถึง สี่ เด้งสี่รายการ รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนใบเดิมนะคะ กดเงินสดได้จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นระยะเวลา สี่ เดือน ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ เข้ามาแล้วคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมบอกต่อกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนในหลายกลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนใบเดิมนะคะคุณผู้ชม ซึ่งกลุ่มแรกที่เราจะมาตามในวันนี้ค่ะ เช็คเลยรัฐบาลจัดให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากท่านยืนยันตัวตนตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินย้อนหลัง ในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่ถึง สี่ รายการด้วยกันก็คือ วงเงินรูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคของเดือนเมษายนเนี่ย สามร้อย บาทนะคะ ของเดือนพฤษภาคม สามร้อย บาท มิถุนายนอีก สามร้อย บาท และก็ของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้อีก สามร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งในส่วนของการเปิดสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินย้อนหลังให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่รอผลการอุทธรณ์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้สำหรับบัตรคนจนรอบใหม่ ก็ต้องรีบดำเนินการยืนยันตัวตนให้ทันตั้งแต่ สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ถึงจะได้รับวงเงินย้อนหลังสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ตามมาด้วยกลุ่มที่สองค่ะ ก็คือวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ จะมีการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลัง หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดนะคะ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุเลยส่วนเด็กนะคะก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง ผู้พิการก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงิน แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ ผู้สูงอายุและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสำหรับการดำเนินนโยบายใหม่ของทางรัฐบาลชุดใหม่หากมีการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ก็จะดำเนินการทันทีในการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็กผู้สูงอายุผู้พิการให้ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะมีการปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ สามพัน บาทในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารสำหรับการจ่ายเงินให้กับกลุ่มที่สองนะคะซึ่งจะจ่ายในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามมาด้วยบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่ารายเดิมบัตรเก่าเนี่ยเขายกเลิกการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังไปนานแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของใครที่มีวงเงินเหลือในบัตรไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟที่มีวงเงินเหลือในบัตรนะคะก็เช็คสิทธิ์ผ่านศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยถ้าหากมีวงเงินเหลือในบัตรก็สามารถรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ได้นะคะแล้วก็การใช้จ่ายวงเงินในบัตรเนี่ยก็ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือว่าเป็นระยะเวลาสี่เดือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสำหรับบัตรคนจนบัตรเก่านะคะแต่ว่าไม่มีการเติมเงินเข้าไปในบัตรแล้วนะคะก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากว่าสำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรเก่าใบเดิมก็ยังคงใช้ได้นะคะจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆรัฐบาลจัดให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนรอบใหม่สำหรับรายใหม่ที่มีการยืนยันตัวตนรับระยะเวลาสามเดือนในการจ่ายย้อนหลังให้รวมของวันที่หนึ่งกรกฎาคมด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่าต้องยืนยันตัวตนให้ทันตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนส่วนกลุ่มที่สองผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้ผู้พิการนะคะก็จะได้รับสิทธิ์นะคะอยู่ที่ ขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติในวันที่เก้ามิถุนายนนี้ส่วน หนึ่งพันสองร้อย บาทรอลุ้นรัฐบาลชุดใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใครที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อแชร์ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ